ถ้าเวลานี้คุณได้ย้ายระบบมาเป็น Windows สิบ เรียบร้อยแล้ว แต่มาเจอกับเรื่องของฟอนต์ตัวอักษรที่ไม่ค่อยชัดในบางกรณี หากไม่ซีเรียสกับการใช้งานมากนักก็คงจะไม่เป็นไร แต่ถ้าใครคิดว่าเป็นปัญหาในการใช้งานอยู่เหมือนกัน ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ เช่นเดียวกับใน Windows แปดจุดหนึ่ง ที่เลือกปรับค่าใน ดี พี ไอ Scaling ได้ เพียงแต่ว่าหากผลที่ได้มันยังไม่ถูกใจนักบน Windows สิบ ก็ยังมีแนวทางในการปรับตัวอักษรให้คมชัดได้มากขึ้น โดยใน Windows แปดจุดหนึ่ง การใช้ฟีเจอร์ Use เอ็กซ์ พี Style Scaling เป็นตัวเลือกที่ถูกลบออกไป แต่ก็ยังสามารถเปิดการทำงานกลับมาใช้ได้ แต่จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ ให้มีสเกลมากขึ้น เปรียบเสมือนการใช้งาน ดี พี ไอ ในแบบจำลองให้สามารถใช้งานได้กับแอปพลิเคชันที่รองรับ แต่ในกรณีที่แอปพลิเคชันที่ไม่ได้มีขนาดของฟอนต์ที่ถูกต้อง ก็จะยังเกิดการเบลอต่อไป การแก้ไขตัวอักษรเบลอ เฉพาะแอปบน Windows สิบ ถ้าพบว่ามีอาการของตัวอักษรเบลอร่วมกับการใช้งานแอปเดียว ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้คลิกขวาบน shortcut ของแอปที่ต้องการแก้ไข เพื่อลดการเบลอ แล้วคลิกที่ Properties สอง เลือกไปที่แท็บ Compatibility สาม ใส่เครื่องหมายหน้า Option Disable Display Scaling on High ดี พี ไอ Settings แล้วคลิกโอเค แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย อย่าลืมกด Subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ